สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์เตี้ยนะครับ หรือว่าสายพันธุ์พระราชทาน เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการบริหารจัดการกล้วยอย่างไรเพื่อให้ต้นแม่เป็นต้นที่อวบใหญ่โคนใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 กอนี้นะครับ กอนี้กับกอนี้นะครับ สังเกตดูว่ากอนี้นะครับจะมีหน่อกล้วยนะครับอยู่2หน่อนะครับ เพราะว่ามีการขุดแยกหน่อไปปลูกขยายที่อื่นแล้วนะครับทำให้เหลือแค่2หน่อนี้ เดี๋ยวหน่อนี้โตเดี๋ยวผมก็จะขุดหน่อนี้ออกอีกนะครับ ให้เหลือหน่อนี้หน่อใหญ่ตัวนี้นะครับ เหลือไว้เพื่อเป็นการช่วยในการค้ำต้นหลักคือต้นนี้นะครับ นี่ครับความอวบจะให้ดูอวบใหญ่มากนะครับ เนี่ย คืบหนึ่งไม่พอนะครับ ประมาณคืบครึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้สังเกตดูว่าหน่อกล้วยมี4หน่อ มีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ต้นหลักเนี่ยมันเล็ก เดิมทีต้นหลักก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าโดนหน่อเล็กหน่อลูกนะครับ แย่งสารอาหารแย่งธาตุอาหารไปทำให้ต้นแม่เนี่ยมันเล็ก เพราะว่ามีการกระจายสารอาหารมาตามหน่อเล็กนะครับ นี่เห็นไหม ตอนแรกผมว่าจะขุดนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะขุด ก็ไม่มีเวลาว่างที่จะขุดหน่อตัวเนี้ยแยกออกไปปลูก แต่พอไม่มีเวลาไปไม่มีเวลามา ต้นเนี้ยก็ออกเครือนะครับ ออกเครือแล้ว พอออกเครือแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะขุดได้นะครับ ถ้าขุดก็คือลูกจะเล็กนะครับ กล้วยลูกจะเล็ก เราก็เลยไม่ขุดนะครับ ก็รอให้กล้วยเนี่ยมีลูกอวบสมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อยนะครับ ถึงจะขุดแยกหน่อตัวนี้ไปนะครับ นี่รอให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ค่อยขุดแยกหน่อ บางสวนนะครับ ที่เขาทำกล้วยเยอะๆ เขาก็จะตัดหน่อนี้ทิ้งเลยนะครับ เนี่ยหน่อที่เกิดขึ้นมา เขาจะตัดตั้งแต่เนี่ยใกล้โคนต้นครับ ตัดทิ้งทั้งหมดเลยให้เหลือต้นหลักนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะตัดเราก็อยากได้สายพันธุ์นี้เอาไปขยายนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดไม่มีมากนะครับ มีน้อยก็เลยอยากจะได้หน่อไปขยายก็เลยทิ้งไว้แบบนี้นะครับ คือเรายอมเสียบางอย่าง ถึงแม้ว่ากล้วยจะได้ลูกเล็กหน่อยหวีเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ต้องการต้นพันธุ์หน่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยค่อยอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ให้กล้วยหวีใหญ่ขึ้นเราค่อยขุดแยกออกให้เหลือแค่ หน่อพี่เลี้ยงไว้สักหน่อเดียวก็พอนะครับ นี่พอมาเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสังเกตดูว่าผมขุดออกตามไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีหน่อใหญ่ขึ้นมาก็ขุดแยกขยายไปเรื่อยๆต้นนี้ก็จะอวบใหญ่นะครับต้นนี้อวบใหญ่มาก เดี๋ยวพอดูตอนที่ออกเครือนะครับว่า จะใหญ่ขนาดไหนนะครับเนี่ยใกล้จะออกแล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะออกเพราะว่า วิธีสังเกตนะครับว่า กล้วยจะ ออกเครือตอนไหนก็สังเกตดูนะครับตอนแรก ใบจะเริ่มยาวนะครับยาวๆไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆใบ ถัดๆไปจะเริ่มสั้นนะครับพอใบเริ่มสั้นแสดงว่ากล้วยใกล้ ออกดอกแล้วนะครับ หรือหัวปลีนั่นเอง อันนี้มันเริ่มสั้นแล้วนะครับข้างบนจะเห็น ตรงนู้นอ่ะมันเริ่มสั้นแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อย คงเห็น กล้วยออกดอกนะครับ เนี่ยส่วนสองต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมขยาย เอามาปลูกนะครับเนี่ยเอาขยายมาปลูก เนี่ยสองต้นนี้เป็นต้นที่เปรียบเทียบนะครับผมปลูกไว้เปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพกว้างๆหน่อย สองต้นเนี้ยเป็นต้นที่ผมปลูกเสร็จปั๊บก็ตัด กล้วย ตัดต้นทิ้งเลยนะครับให้เหลือ ต้นกล้วยประมาณ1 ศอกนะครับตัดทิ้งแล้วก็เหลือประมาณ1 ศอกส่วนต้นนี้นะครับ ผมไม่ได้ตัดต้นกล้วยนะครับ เอาออกแค่ใบนะครับเอาออกแค่ใบบางส่วน สังเกตดูว่ามันโตแตกต่างกันนะครับต้นนั้นจะ โตไวกว่านิดนึงนะครับนั่นจะสูงกว่าไวกว่านิดนึงส่วนต้นนี้ต้นที่ไม่ได้ตัดนะครับไม่ได้ตัด หน่อทิ้งมันก็จะโตช้าหน่อยแล้วก็ โคนต้นเนี่ย จะเล็กกว่าหน่อยนะครับเล็กกว่าหน่อยส่วนตัวเนี้ยโคนต้นจะใหญ่กว่านะครับนี่เห็นไหมครับ จะใหญ่กว่า ผมก็เลยใช้วิธีการตัดทุกครั้งนะครับที่ปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับมาดูเปรียบเทียบ อันนี้ผมจะทำเปรียบเทียบอีกนะครับ เป็นการทดลองแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับว่า ทฤษฎีการตัดมันดีไหมเนี่ยตัวนี้คือตัดไปแล้วนะครับเนี่ยตัดปลูกวันก่อนนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอลงไปแล้วนะครับผมก็ทำการตัดปั๊บ ห่างจากดินประมาณ1 ศอกนะครับอันนี้เริ่มแทงยอดออกมาเรื่อยๆนะมีการแทงยอดตั้งแต่เราตัดเลยนะครับถ้าเราตัดปุ๊บสังเกตดูประมาณ 2-3 ชั่วโมงเราจะเห็นว่ามันจะออก แทงยอดอ่อนออกมาหน่อยๆนะครับ เนี่ยแทงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ มันก็จะแทงยอด มาเรื่อยๆนี่ครับ ส่วนตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับสี่ต้นฝั่งนี้คือจะไม่ตัดนะครับเนี่ย ตัวนี้จะไม่ตัด อันนี้ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้เปรียบเทียบระหว่าง 4 ต้นนี้ที่ไม่ตัดเลยนะครับ เอามาปลูกเลยโดยไม่ตัด กับต้นที่ตัดอีก 4 ต้นนี้เอาไว้เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าอันไหนจะโตเร็วกว่ากัน ซึ่งผมเองก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าผมลองทดลองไปแล้วสองหน่อ ปรากฏว่าหน่อที่ตัดมันใหญ่กว่า ผมก็อยากจะทำดูอีกว่าถ้าปลูกไว้ฝั่งนี้นะครับ จะเปรียบเทียบดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์พระราชทานกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นต้นพันธุ์ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ